ความรักครั้งถัดไปจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ มีไพ่ให้คุณเลือก2กอง ตั้งจิตนิ่งๆ มองไปที่กองไหนสะดุดตาคุณมากที่สุด กองนั้นคือคำทำนายของคุณนะคะ มีกองที่1กองที่2เป็นการทำนายโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีไม่ต้องรับ อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสนะคะ โอเคค่ะ เรามาฟังคำทำนายจากกองที่1ก่อนนะคะ แฟนคนถัดไปนะ จะเป็นคนเก่าๆวนเวียนกลับมา หรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆกันนะคะ ขอไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะ แล้วก็ อ้าว 5 ใบแล้วนะคะ มาดูซิ 10 ดาบ 9 ถ้วยค่ะ 1 ไม้เท้า 4 เหรียญ แล้วก็แฮงแมน พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำ ธาตุลม และชาวธาตุดิน จริงๆก็มีครบทุกธาตุเลยนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ แฟนคนถัดไปหรือความรักครั้งถัดไปที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คือจากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่ไม่ได้เจาะจงไปเลยนะคะ ว่าจะเป็นคนเก่า แต่ถ้าถามว่ากองเนี้ยมีโอกาสจะเป็นคนเก่าด้วย แต่ไพ่อะขยายให้คุณกว้างขึ้นกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าก็ใช่ คนคุยเก่า แต่ว่าตอนนั้นแค่คุยคุยกันยังไม่ได้สานสัมพันธ์กันไปจนถึงขั้นชัดเจน อันนี้ก็ใช่ หรือแม้แต่เป็นคนที่ในช่วงเวลานั้นน่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวเลือกรักซ้อน เป็นพวกที่ลักษณะเขาเรียกว่า คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณน่ะไปสานสัมพันธ์กับเขานะคะ หรือเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วตอนนั้นเขามาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นแฟนคนถัดไปจะเป็นคนเหล่านั้นที่เคยอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งในชีวิตของคุณ ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ลืมคุณนะ ยังมีความนึกถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีกัน ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีความสุขร่วมกันนะคะ วันนี้เขาเกิดจะมาเสียดายคุณ อยากที่จะได้คุณคืนกลับไป แต่นะชาบอกก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาเป็นรักซ้อนน่ะ หรือเป็นรักทางเลือกรักตัวเลือกอะที่ไม่ชัดเจนน่ะ หรือเป็นลักษณะว่าคนคุยมีตัวเลือกอะ ถึงแม้ว่าเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขาก็อาจจะยังมีใครคนอื่นอยู่อีกก็ได้นะคะ มาดูซิ เนี่ย ถ้ามาครั้งเนี้ยจะได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในทางที่ดีกว่าเดิมไหม มันจะดีกว่าเดิมไหมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแฟนคนถัดไปคนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้ คนคุยเก่าก็ได้ รักซ้อนรักทางเลือกเก่าก็ได้ การกลับมาครั้งนี้ ก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมเลยค่ะ คือเขาก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี มาสร้างความเพ้อฝันให้คุณอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ก็คือคล้ายๆกับว่ามาแล้วมารับปากมาสัญญาคุณทุกอย่าง กลับมาครั้งนี้จะทำตัวดีขึ้น จะรักและใส่ใจเรามากขึ้น หรือถ้ากรณีที่เขา มีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ เขาก็บอกว่าเขาจะไปเลิกกับคนนั้น เขาจะเคลียร์ทุกอย่างและจะมาชัดเจนที่คุณ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ใบเนี้ยเพ้อฝัน ใบนี้ปิดจบอ่ะเป็น8ถ้วย เขาก็จะทำให้คุณอ่ะฝันร้ายอีก ทำให้คุณเครียดกับเขาอีก นะคะ และท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบกันไปอยู่ดีนะคะ จริงๆไพ่5ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์เรื่องความรักแบบมีความสุขเลยนะอ๋อและแฮงแมน แฮงแมนคืออะไร ก็เชื่อว่า เขาก็ยังมีคนอื่นอยู่ นะคะ ถ้าเขาบอกเขาเลิกกับแฟนแล้วมาหาคุณอ่ะ เขาอาจจะยังเลิกกันไม่ขาด เขาอาจจะยังเป็นแค่ช่วงห่างๆกัน ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับไปคืนดีกัน หรือถ้าเขาโสดจริง แต่เขาก็โสดแบบมีตัวเลือกมีคนคุย ดังนั้นคนคนนี้เขาจะเข้ามาแล้วก็มาทำให้คุณเพ้อฝันมีความสุขอยู่ชั่วขณะหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาก็จะจบลงที่ทำให้คุณเสียใจอีกเช่นเคย ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนเก่าๆคนนี้กลับมาทำให้คุณเสียใจอีกหรือไม่นะคะ มาต่อกอง2นะคะ แฟนคนถัดไปนะ จะเป็นคนเก่าหรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆ โอเค 5ใบเช่นเคยนะคะ โอ้ ใบไหนอยากออก จะพยายามเลือกไพ่ให้ กระจายมากที่สุดนะคะ 8เหรียญค่ะ 8ไม้ อัศวินถ้วย แล้วก็ไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่6ไม้ พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ ราศีที่เด่นๆนะคะ เป็นราศีเมถุนนะคะ จริงๆก็เป็นดวงรวมดูได้ทุกสถานการณ์ ดูได้ทุกราศีนะคะ โอเคค่ะ ดูเหมือนว่า คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คนคนนี้บอกเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่พูดจาดี พูดเพราะ เอาใจเก่ง เขาเป็นคนที่ เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี เขาเป็นที่รักของคนรอบข้างอะ ไม่ว่าใครได้รู้จักเขาก็มักจะหลงเสน่ห์เขา นะคะ และเขาคนนี้เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน โฟกัสในเรื่องการงาน การเงิน ถ้าเป็นวัยเรียนก็โฟกัสในเรื่องของการเรียนค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบความก้าวหน้า เป็นคนที่ มองไปข้างหน้า คือทำให้ชีวิตมันดีขึ้นน่ะ นะคะ ก็คือเป็นคนที่ ถ้าเราได้คบกับเขาแล้วอ่ะ บอกเลยว่าเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ปัญหา คือเขาเป็นคนขยันหาเงินน่ะ แล้วก็เขาจะพาชีวิตของเราเติบโตไปข้างหน้า เพราะเขาเป็นคนไม่ชอบหยุดอยู่กับที่ ชอบมองหาความสำเร็จ ความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ และคนคนนี้เขากับคุณน่ะ เหมือนเป็นคนที่แบบ ถ้าได้เจอกันแล้วอ่ะ เป็นคนที่เคมีตรงกัน นะ เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังตามหา ก็ว่าได้ มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ ณชาขออีก3ใบดูซิว่าเขาเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ ไพ่ Chariot นะคะ โอ้ ไพ่ใบนี้ต้องเซ็นเซอร์นะ ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Tower โอ้ เกือบเซ็นเซอร์ Death ไม่ทัน คือให้ดูข้างล่างนะคะว่าเป็นไพ่ โอ้ เป็นไพ่ Devil ขออภัยค่ะ ไพ่ Devil ไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ Chariot คนคนนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่อยู่ทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน คนไทยที่อยู่ห่างไกล หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างอายุต่าง ต่างถิ่น ต่างวัยเนาะ แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขา น่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาแล้วนะ มีไพ่ Devil แต่มีการจบกันไปนะ คือบางคู่คือทะเลาะกันแล้วเลิกกันไป หรือบางคู่ก็คืออยู่ดีก็เงียบหายกันไปนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตกันมาก่อน ไม่เชิงว่าเป็นคนเก่า แต่คืออาจจะเป็นคนที่เคยมีสัมพันธ์กัน หรือเคยคุยกัน เคยจีบกันก็ได้ เคยรู้จักกัน เคยเดทกัน แต่ว่าก็ต่างคนต่างเงียบหายกันไป เพราะฉะนั้น คำทำนายของกองนี้ก็ยังคงเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วก็แยกย้ายกันไป มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ ถ้ากลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์จะดีกว่าเดิมไหม โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment นะคะ ใบต่อมาเป็น โอ้ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ ใบต่อมาเป็นไพ่Wheel of Fortune โอเค มัน3ใบไม่ได้ ถ้า Wheel of Fortune ต้องขยายต่อนะคะ และก็ไพ่3เหรียญ กลับมาครั้งนี้จะดีกว่าเดิม เขาจะมาแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต เขาตั้งใจที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้ามากกว่าเดิม ไพ่บอกว่าคุณอย่าไปเครียดว่าจะดีกว่าเดิมไหม ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ปล่อยมันไปให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งที่ดีกับเขาเต็มที่แล้ว เขาก็จะทำสิ่งนั้นกับคุณมา และความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องการซ่อมแซมเพื่อให้มันพัฒนา ให้มันก้าวหน้าไปกว่าเดิมนะคะ นี่ก็คือคำทำนายนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ